สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kruchaya นิตในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รหัสวิชาวแหวนหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องกระบวนการเกิดหินและวัฏจักรหินตอนที่สามนะคะ สำหรับจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถสังเกต รวบรวมข้อมูลและอธิบายองค์ประกอบของหินได้นะคะ เรามาเริ่มต้นในวันนี้นะคะ จากคำถามที่ว่าแร่คืออะไรนะคะ อ่า เรามาดูภาพนะคะ คุณครูเอาภาพตัวอย่างของแร่มาให้เราได้ดูนะคะ ภาพนี้นะคะก็คือภาพของแร่ แร่ควอตซ์นะคะ อ่านว่าควอตซ์ ควอตนะคะ ควอตซ์ แร่ควอตซ์นะคะ แร่ไมก้านะคะ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แร่เฟส แร่เฟสปานะคะ แร่เฟสปา นี่คือหน้าตาของแร่เฟสปา และแร่สีเข้มบางชนิดค่ะ แร่ดิน แร่แคลไซต์ อ่ะ ทีนี้เรามาอ่านใบความรู้เรื่องแร่กันนะคะ แร่เป็นสารที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดจากการตกผลึกภายใต้สภาวะที่เหมาะสม การตกผลึกของสารเป็นกระบวนการที่สารในสถานะแก๊ส ของเหลว หรือของแข็งที่มีโครงสร้างไม่เป็นระเบียบ มีการจัดเรียงตัวของอนุภาคใหม่ให้เป็นผลึกของแข็ง ซึ่งมีโครงสร้างที่เป็นระเบียบ มีรูปทรงทางเรขาคณิตที่แน่นอนเฉพาะตัว แร่มีหลายชนิดแต่ละชนิดมีลักษณะและสมบัติแตกต่างกันนะคะ อันนี้คือตัวอย่างผลึก ผลึกแร่ควอตซ์นะคะ แล้วก็ผลึกแร่แคลไซต์นะคะ ก็คือเมื่อเขามีการตกผลึกนะคะ เขาก็จะมีโครงสร้างที่เป็นระเบียบ มีรูปทรงนะคะ ทางเรขาคณิตที่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าแร่ชนิดต่างๆ พบอยู่ในลักษณะที่เป็นแร่ประกอบอยู่ในหินนะคะ จะทำให้มองเห็นผลึกแร่ไม่ชัดเจน แต่สามารถสังเกตเห็นแร่ชนิดต่างๆได้ โดยอาจสังเกตจากสีของแร่ที่ปรากฏให้เห็น เช่น หินแกรนิตนะคะ ที่ประกอบไปด้วยแร่หลายชนิด จะเห็นหินแกรนิตมีสีเด่นชัดหลายสีปนกันอยู่ภายในก้อนเดียวกันนะคะ เช่น สีชมพู สีดำ และอาจมีแร่ที่มีลักษณะใสไม่มีสีปนอยู่ด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างนะคะ หินแกรนิตซึ่งมีแร่หลายชนิดผสมอยู่นะคะ อย่างเช่นชนิดที่หนึ่งนะคะ เป็นแร่ที่มีลักษณะใสไม่มีสีนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นแร่ที่มีสีดำนะคะ และตรงนี้ก็เป็นแร่ที่มีสีชมพูนะคะ ถ้าเราไปใช้เครื่องมือส่องนะคะ เช่น แว่นขยายก็จะทำให้เราเห็นชัดเจนนะคะ อ่ะอันนี้คุณครูขยายภาพให้ดูนะคะ หินแกรนิตนะคะ ประกอบด้วยแร่ แร่ชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นแร่ใสไม่มีสี แร่ชนิดที่สองก็คือเป็นแร่ที่มีสีดำนะคะ แล้วก็ชนิดที่สามเป็นแร่ที่มีสีชมพูนะคะ ทีนี้ถามว่าแร่คืออะไรนะคะ แร่ก็คือสารที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ สารที่เกิดจากการตกผลึกภายใต้สภาวะที่เหมาะสมนะคะ การตกผลึกของสารเป็นกระบวนการที่สารในสถานะแก๊สของเหลวหรือของแข็งนะคะอ่า ลักษณะทางกายภาพของแร่มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือลักษณะทางกายภาพของของแร่นะคะ เป็นผลึกของแข็งนะคะ มีโครงสร้างที่เป็นระเบียบนะคะ มีรูปทรงเรขาคณิตเฉพาะตัว อาจจะมีสีหรือไม่มีสีก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ภาพชัดๆของหินแกรนิตนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นนะคะ ภาพชัดไหมคะ มีส่วนผสมของแร่หลายชนิดผสมอยู่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือภาพเดิมที่คุณครูนำมาให้ดู ทีนี้เรามาดูว่าองค์ประกอบของหินมีอะไรบ้างนะคะ ก็ประกอบไปด้วยแร่นะคะ แก้วภูเขาไฟ แล้วก็เศษหินนั่นเองนะคะ รวมกันเป็นก้อนหินนะคะ หรือรวมกันเป็นหิน ลักษณะทางกายภาพของแร่มีอะไรบ้างนะคะ ก็มี ลักษณะที่เป็นผลึก มีสีสันหลากหลาย มีรูปทรงเรขาคณิตนะคะหินชนิดใดบ้างที่ประกอบด้วยแร่หนึ่งชนิดนะคะ ก็มีหินอ่อนแล้วก็หินควอตไซต์นะคะ หินชนิดใดบ้างที่ประกอบด้วยแร่มากกว่าหนึ่งชนิดนะคะ หินที่ประกอบด้วยแร่มากกว่าหนึ่งชนิดก็มีหินแกรนิต หินไดออไรต์ หินบะซอลต์ แล้วก็หินกรวดมนนะคะ หินทราย หินดินดาน หินปูน หินไนส์ค่ะ หินทรายแป้ง หินฟิไลต์ แล้วก็หินชนวน หินชนิดใดบ้างที่ประกอบด้วยแก้วภูเขาไฟนะคะ หินที่ประกอบด้วยแก้วภูเขาไฟก็คือหินพัมมิส และก็หินออบซิเดียนค่ะ หินชนิดใดบ้างที่มีเศษหินเป็นองค์ประกอบนะคะ หินที่มีเศษหินเป็นองค์ประกอบก็ได้แก่หินกรวดมน หินทราย ค่ะ จากกิจกรรมที่เราได้ ศึกษานะคะ ก็สรุปได้ว่าหินส่วนใหญ่ประกอบด้วยแร่ตั้งแต่หนึ่งชนิดขึ้นไป บางก้อนประกอบด้วยแร่เพียงชนิดเดียว บางก้อนประกอบด้วยแก้วภูเขาไฟ และบางก้อนมีเศษหินปะปนอยู่ในเนื้อหิน การที่หินมีองค์ประกอบแตกต่างกัน จะทำให้เนื้อหินที่มีที่ปรากฏมีลักษณะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ แร่เกิดจากการตกผลึกภายใต้สภาวะที่เหมาะสม จนเป็นผลึกของแข็งที่มีโครงสร้างที่เป็นระเบียบ มีรูปทรงเรขาคณิตเฉพาะตัว มีสีหรือไม่มีสี นอกจากนี้หินบางชนิดนะคะ ประกอบด้วยแก้วภูเขาไฟ หรือบางชนิดอาจจะมีเศษหินเป็นองค์ประกอบด้วยก็ได้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จบเรื่องกระบ กระบวนการเกิดหินแล้วก็วัฏจักรหินไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบเจอกันอีกทีชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ